สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ไลฟ์สดจาก Relax Coffee Cafe นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาคุยกันเรื่อง ทำไมคนเราจึงสนใจเข้ามาสู่ธุรกิจการประกันชีวิตมากมายซะเหลือเกิน แปลกไหมครับเพื่อนๆครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ที่แล้วนะประมาณ สาม ปีเศษๆเนี่ย ตั้งแต่ ปี สองห้าหกสาม เนี่ย ธุรธุรกิจหลายธุรกิจมีปัญหาเขาเรียกว่าต้อง เอ่อ lay off พนักงานแล้วก็มีการแบบปิดกิจการไปหลายอย่าง แต่ธุรกิจการประกันชีวิตประกันสุขภาพกลับกลายเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูและเติบโตอย่างมากมาย เหตุผลก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเพราะว่า เวลาคนเจ็บคนป่วยเนี่ยก็ต้องไปหาหมอถูกไหมครับพอไปเจ็บป่วยหาหมอก็แสดงว่ามีประกันไหม ประกันสุขภาพเนี่ยตัวดีเลยต้องบอกว่าค่ารักษาเนี่ยแพงแพง แพงขนาดแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสน นะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย ผมต้องบอกกับเพื่อนๆท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ไม่น่าเชื่อว่าการประกันโควิดในช่วงนั้นใครมีประกันมีห้องให้คนเนี่ยเข้ารักษาได้แต่ถ้าไม่มีประกัน โอ้โห เตียงเต็มครับต้องไปอาศัยเตียงตามมา ที่ต่างๆซึ่งก็เรียกว่าหายากมากยิ่งกว่าหาทองคำยุคนั้นก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูแล้วก็มีคนสนใจว่าการจัดการโอนย้ายความเสี่ยง เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า เอ่อถ้าเกิดใครที่มีงานทำประจำอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่างานของตัวเองไม่มั่นคง ก็เริ่มมามอง career path career path ของของงานประกันก็คือว่าเส้นทางอาชีพเนี่ยจะเติบโตได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้ว่าทำไมคนเราจึงสนใจมาสู่ธุรกิจการประกันชีวิตมาคุยกับทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับผมก็อยากให้ทุกท่านดูว่าตอนนี้ผมไลฟ์สดเนี่ยผมก็มีตัว เขาเรียกว่าตัว Saramonic และ คาดว่าสัญญาณเสียงเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรา เอาไอ้ตัว Saramonic เนี่ยไปไปซ่อมมานะครับไปซ่อมมาก็ถ้าเกิดท่านที่ รับชมอยู่เนี่ยแล้วก็ได้รับสัญญาณเสียงชัดเจนเนี่ยช่วยผมนิดหนึ่งกดไลค์รัวๆหรือว่าส่งข้อมูลมาให้ผมทราบสักนิดหนึ่งนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะก็ขอโชว์ Relax Coffee Cafe สักนิดหนึ่งนะครับว่าเผื่อว่าว่างๆท่านอาจจะแวะมาประชุมหรือแวะมาทานกาแฟที่นี่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกกับทุกท่านนะครับว่าพอประกันสุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นของ ผู้คนมากมายปั๊บ ประกันชีวิต ก็เริ่มสนใจขึ้นมาซึ่งในอดีตเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องประกันชีวิตเนี่ยเป็นเรื่อง แช่งเราหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ เรายังไม่คิดถึงเพราะว่าเราสุขภาพแข็งแรงเพราะเราออกกำลังกายเป็นประจำเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าประกันชีวิตในอดีตกับปัจจุบันนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ ในอดีตเนี่ยประกันชีวิตเนี่ยใครมาคุยด้วยเนี่ย ทุกคนก็จะเมินหน้าหนีแต่วันนี้หลายคนสนใจแล้วก็เรียกหาตัวแทนประกันชีวิต และที่สำคัญไม่เรียกหาอย่างเดียวครับหลายคนเรียกร้องอยากจะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตและเป็นที่ปรึกษาทางการเงินโอ้โหเห็นชุดผมใส่นี่เป็นไงครับชุดนี้แหละครับเป็นชุดเอ่อที่เรียกว่าจะไปวิ่งเทรลนะครับการวิ่งเทรลเนี่ยก็เป็นการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้น ตัวประกันชีวิต เอ เอ Vitality นี่แหละ ตัวสำคัญเลยที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปวิ่ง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 อย่างนี้นะครับโอ้โหรับรองได้เลยว่า ท่านจะได้แต้มครับได้แต้มอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะหลงประเด็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะคุยเรื่องว่าแปลกใจไหมครับว่าทำไมคนเราถึงอยากมาเป็นคนทำงานประกันชีวิตหรือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินโดยเฉพาะสาวแบงค์หนุ่มแบงค์หรือว่า สจ๊วตกัปตันเนี่ย การบินเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะว่ามีหลาย สายการบินนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจหรือเป็นวิศวะหรือเป็นแพทย์โดยเฉพาะแพทย์เนี่ยเขาจะเห็นเลยนะว่าประกันชีวิตนั้นมีความสำคัญต่อผู้คนมากโดยเฉพาะประกันสุขภาพ การประกันสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่า เป็นเรื่องอามัสคือผมเนี่ยแข็งแรงนะ เห็นว่าผมแข็งแรงเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งนอนน้อยวันหนึ่ง